ทำไมมาไว
กลับมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
โอ้ ลูกลูกคนสองมีอย่างนี้
ที่เขาพูดมาเนี่ย
กำลังเสด็จมาพอดีเจ้าค่ะ
แล้วมังกร
กำลังเดินทางกลับมาเหมือนกัน
มีลูกคนเดียวหรือยังไง ถามแต่คนเดียวน่ะ
พระราชบุตรทีคาวุเสด็จกลับสู่พระนครแล้วพระเจ้าค่ะ
ที่หมายดูเขาเหนื่อย ก็น่าเหนื่อยไอ้เหี้ยไม่น่ามีไส้เลยรูปร่าง
ฮ่า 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 ฮ่าปะ ฮ่าปะปะ ฮ่าหนู ฮ่ามา ฮ่าแหว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเคลียร์รถข้างหลังเลยนะพระจะเป็นลม
กูจะเล่นกับลูกกู
เอาไม่รู้ก็เห็น
นึกว่าหายใจไม่ออก
ฮ่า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 ทีคาอู
โอ้ยเสียงสูงต้องส่งแพมเพิร์สไปด้วย
ฮ่าฮ่าปะฮ่าปะ ฮ่าหนูฮ่ามาฮ่าแหว
หาพ่อมาหาพ่อเร็ว
เสด็จพ่อ
ๆชนะศึกไหมลูก
ศึกครั้งนี้กระหม่อมทีฆาวุ มีชัยชนะกลับมาพระเจ้าค่ะ
ชนะกลับมา สมแล้วที่เป็นสายเลือดของพ่อ
กลับมา ไม่ได้กลับมามือเปล่า
ไปซื้อข้าวมาด้วยนะลูก
ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ นี่คือหัวศัตรูพระเจ้าค่ะ
ว่าศัตรู
มีที่ฉีกมีที่ฉีก เป็นความภาคภูมิใจของเสด็จพ่อ
นี่
ต้องเปิดดูเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โหเลือดมีเลือดด้วย
เฮ้ยใครอ่ะเป็นใครอ่ะ
ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะ ถึงผมจะเป็นสายเลือดคนไทย
มึงแต่งตัวแล้วของมึง
ชุดแม่ทัพ แต่ในเมื่อหม่อมฉันมาอยู่ใต้เบื้องยุคลบาทพระองค์ท่าน
แต่งตัว
หม่อมฉันก็ต้องซื่อตรงพระองค์
เหมือนมิตรแกนางทองเลย
หม่อมฉันก็มีเหมือนกันเนี่ยค่ะหัวศัตรู ตัดหัวมาเหมือนกันไม่ใช่
ไหนขอดูหน่อย
พ่อ ใครตัดหัวไอ้แกมันอ่ะ
อ้าว ลูกมึงเหรอ
ลูกกูป่ะ
ใช่เปล่าไม่รู้ลูกใครไม่สนที่หายเลยว่าตัดหัวแม่ง หลังไส้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มึงนี่เด็กนี่ยังฆ่าได้เนี่ย
ทำไมไม่หาเหมือนงานที่แล้วเลย
เกเริ่มแล้วเหรอ
แม่จ๋าช่วยหากันหน่อยเถอะ ถ้าเกิดว่าแม่ไม่หาพวกฉันจะพากันอดอยากหมดแล้วนี่
ไม่เป็นไรเราแม่ก็ชอบทรงนี้ลิเกใส่
เขาใส่ไหม
อ๋อมอง
ดูไม่รู้หรอก
ครับผม
นั่งดูลิเกผมก็นั่งดูผ่าศพ
แล้วมังกรล่ะ
ดูลิเกสิ
มังโกอยู่ที่ไหน
ราชวังโกนะครูราชวังโก
มาโปไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่แต่งให้เสร็จจากข้างในล่ะ
ทำไมลูกขนาดเปลี่ยนชุด
แล้วขยันเปลี่ยนแล้วก็ไม่เคยทันสักฉากเลยไอ้
ปีนี้เขามาแรงเขามีเป็นสิบชุดปีนี้
อุตส่าห์เล่นหัวเด็กดึงไว้เนี่ยไม่ทันอีกเหรอ
เกลือกระหม่อมถวายบังคมพระเจ้าค่ะ เป็นไงบ้าง เกลือกระหม่อมไม่สามารถตัดหัวศัตรูมาให้เสด็จพ่อได้พระเจ้าค่ะ ข้าคิดอะไรไว้ไม่ดี
อืมแกคิดถูกตลอดแหละ
หากแม้ข้าไม่แน่จริง
อืม
ข้าอาทินา คงจะเป็นกษัตริย์ไม่ได้
โหนี่ถ้าไอ้นายไม่ติดมันก็ได้สองคืนนะเนี่ยมึงเชื่อกู
ใครผิด ใครถูก
อืม
ใครดี
เออ
ใครชั่ว
รู้หมดแหละ
ข้ารู้ข้าเห็น
รู้หมดไม่รู้ตัวเองอย่างเดียว
มึงพูดอะไร
มาคุยคนดู กูเริ่มท้อแล้วนะ
รับรางวัล
ปีหน้ากูรับงานลพบุรีวะ บรรยากาศหน้าพาแม่มาเดินจงกรมชิบหายเลยทีนี้ ครับผม
ราชครู
พระเจ้าค่ะ
ถามสักคำหนึ่งเถิด รู้จักต้นกล้วยไม้ไหม
เอาอีกแล้ว
รู้จัก
สัตบันยังเคลียร์ไม่จบเลยกล้วยไม้มาอีกแล้ว
คุณประโยชน์ของมันคืออะไร
มีไว้ประดับ อยู่ที่โต๊ะหมู่บูชาพระเจ้าค่ะ
ไม่เกินสามวันก็เหี่ยวเฉา ถูกทิ้งลงที่ถังขยะ เฉดเช่นไอ้มาพ่อ
แต่พระราชบุตรมังโปมีเหตุจำเป็น กล้าบอกฉันนรธากำลังจะแพ้ทัพ คนที่ไปช่วยกล้าบอกฉันนรธาคือพระราชบุตรมังโป
ท่านกำลังจะปกป้อง สิทธิ์ของท่าน
หาเป็นที่นั้นไม่
ให้โอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ยกกองทัพไป แต่ถ้าหากว่าครั้งนี้ ยังเอาชัยชนะกลับสู่แผ่นดินไม่ได้ อย่ากลับมาให้ข้าเห็นหน้าอีกไปสิบพ่อ
ฝ่าพระบาท
ให้สิบพ่อส่งเสด็จพระพี่
ฝ่าบาทกำลังจะมองคนผิดแล้วเจ้าค่ะ ฝ่าบาทฟังกล้าของฉันนรธาก่อน
มีชัยชนะกลับมานะลูก
ได้ฟังบิดาตรัสสั่ง ทง ต้องนั่ง ก้มหน้า ที่ลูกไปเป็นทัพหน้า ก็ไม่กล้า ขัดขืน
หัวใจเป็นแค่ จะขาดลูกหมดโอกาสจะเลี้ยง หัวใจ แทบแหลกเป็นเสียง มันมีแค่เสียง สะอื้นกลัวลูกจะเป็นเช่นไฟ ที่อยู่ ใกล้ กองไฟ
เสด็จแม่
ระวังตัวด้วยนะลูกนะ
เสด็จแม่สัญญากับกระหม่อมนะ ว่าเสด็จแม่จะรอการกลับมาของกระหม่อม
แน่นอนจ้า
แน่นอนนะ
พระราชครู
พระเจ้าค่ะ
แล้วขอให้ท่านดูแลกำลังฟองเท่ากับชีวิต
หม่อมฉันให้สัญญาพระเจ้าค่ะ